รีดแล้วแป้งหดนะคะ ขยายแป้งยังไงแป้งก็ไม่ไปสักทีนะ แก้ยังไงดี เดี๋ยววันนี้แม่แหววพาไปดูค่ะ ถ้าสมมุติว่าเรารีดแป้งนะคะ แล้วแป้งมันขยายแล้วมันรีดไม่ไปนะคะ มันหดลงมาอย่างนี้นะคะ วิธีแก้ก็คือให้เราพักแป้งไว้ก่อนนี้นะคะ
รอบนี้
แม่แหววรีดพับเพสทรีเนาะ ซึ่งมันต้องรีดพับหลายรอบนะ แล้วรอบสุดท้ายอ่ะเวลารีดอ่ะแล้วแป้งมันหดรีดไม่ไป แม่แหววอ่ะก็จะทำการพักแป้งไว้ก่อนนะ โดยที่นะคะใช้พลาสติกแบบนี้นะ คลุมแป้งเพื่อไม่ให้มันโดนลมไม่ให้แป้งมันแห้งนะคะ คลุมให้เรียบร้อยแบบนี้นะ เสร็จเรียบร้อยพอเราคลุมแป้งเสร็จนะคะแม่แหววก็พักแป้งในตู้เย็นไว้ก่อนนะ สักประมาณสัก สามสิบ นาทีก็ได้นะ หลังจากนั้นนะคะ เราค่อยนำมารีดต่อเท่านี้นะคะ ก็สามารถแก้ปัญหานะ แป้งหดรีดไม่ไปได้แล้ว อันนี้หลังจากที่แม่แหววพักแป้งเสร็จใช่ไหมแม่แหววก็มารีดต่อเลยนะ โรยนวลแป้งเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เพื่อนๆจะเห็นว่ารอบนี้ตอนรีดขยายลงไปอ่ะง่ายมากนะคะ เนื่องจากแป้งเราได้พักเต็มที่เนาะ แป้งมันรีแลกซ์นะคะ เวลาที่เรารีดขยายนะ มันก็ขยายง่าย ใครมีปัญหาแป้งหดก็ลองเอาคำแนะนำของแม่แหววนะคะ ไปปรับใช้กันดูนะ แล้วได้ผลยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแม่แหววด้วยนะคะ หรือว่าใครนะมีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับการทำครัวซองขั้นตอนไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามกันมาได้เลยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เคาะจงเคาะใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่แหววด้วยนะคะ
อ๋ออย่า
คลิปนี้ไปแล้วจริงๆ สวัสดีค่ะ